สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน Home Hit นะฮะที่อยู่ที่แถวๆ เอ่อ มาทางบ่อทอง อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่า มุ่งหน้าไปที่ไหนนะ อันนี้ผมมาทางบ่อทองครับ เป็นร้านกาแฟที่มีมุมยอดฮิต ของเราไบเกอร์ จะชอบมาถ่ายรูปจอดรถข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ถ่าย มุมเท่ๆนะฮะ อ่าเบื้องต้น ร้านก็จะมี สั่งกาแฟตรงนี้นะครับ สั่งกาแฟ นะครับ แล้วก็ตรงเขาจะทำมุมไว้ให้นั่งพักผ่อนนะครับ ก็ถ่ายรูป เยอะ นี่นะครับ ก็ เลือกที่นั่งได้ จะมีมุมไว้ให้หลายที่นะครับ ก็จะมีมุมสวยๆ ไว้ถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะ มีเจ้ากระต่าย เจ้าแกะ ก็มีรูป มีมุม ไว้ให้ถ่ายรูป ค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวเราไปเอากาแฟกัน ชาเขียวอะครับ ชาเขียวปั่น
อย่างเดียวนะครับ
พี่อันนี้มันน้ำมันทะลุไปทางไหนอ่ะ อันทางเฮิร์
ไปทางนู้นเหรอ ไปฉะเชิงเทราครับ
อ๋อ
ไปอำเภอท่าตะเกียบ
น่าจะเขียว
ไปสระแก้ว ไปจันทร์ก็ได้
อืม
รอสักครู่ครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะ เฮ้ยมี Wi-Fi แล้ว เขาก็จะมีมุมต้นมงต้นไม้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ก็ภายในร้านก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ก็ เก้าอี้ มีที่นั่งเยอะแยะครับ นั่งเลือกนั่งได้ตามสบายแล้วนี่ผมมานี่ ไม่มีคนเลย นี่วันปิยะนะพี่ ก็ นี้วิวก็สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ก็เขาก็จะทำเป็นศาลา ถ้ามากลุ่มใหญ่ๆก็เลือกเป็นอยู่กลุ่มศาลาศาลาก็ได้อยู่ตรงโน้น ริมฝั่งโน้นนะ ก็จะมีบันไดไม้ แล้วก็จะมีเป็นมุม เป็นมุม ข้างในในป่านั้นนะจะเป็นมุมแบบเป็นกระท่อมนะครับ แล้วก็ให้พักผ่อนกัน ใครหาที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ ร้อยกว่าโล ก็ลองมาได้ครับที่ร้านกาแฟ Home Hill นะครับ